สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะฮะพี่บ่าวก็ยายนาง
ฮะ
คุยแล้วตัดสินใจได้แล้วว่า แนวใดแนวใดเว้าไหมเพิ่นยังบ่ทันได้ยิน
เฮ็ดหมองหันเพิ่นดอก
สรุป
อันหมองนี่ยายสิเฮ็ดอันเฮ็ดเพิ่งลงมาเฮ็ดเฮ็ดอาหารกินมื้อ
อ๋อ
โอ
เขา
้
หมองทางหน้านี่นะ
ครับ
คือให้ติด
เฮ็ดหมองหัน
ให้ห่างจากบ้านหน่อยใช่ไหมใช่ไหม
เออหมอง
เออเออพุ่นละประมาณนั่งร้านอันสุดท้ายพุ่นเนาะ
จ้า
ห้องน้ำอยู่พุ่นละ
เออนั่นแหละสิคนบ่หมองหันน่ะ
เดี๋ยวเราดันดินเนาะนี่เนาะ
เออนั่นแหละ
ได้ได้ได้
นะ
คือ
เออเป็นรังของมันเลย
เออ
ตอนนี้ยายนางปรึกษากับสามีแล้วใช่ไหม
อืม
ว่าห้องน้ำเอาไว้ตรงไหน
ตรงคนหมองหันหมองนี้น่ะ
ตรงโน้น
อืม
แต่หมอง
อืม
ให้ไว้ตรงนี้
นี้ยายสินึ่งเขา
ตรงนี้เกี่ยวกับห้องครัว
ส่วน ส่วนตรงนี้จะเอาไว้ทำต่อเติมในอนาคต
อ่า
ค่ะยายจะ
ทำห้องครัวทำอะไร
ก็ก็
จ้ายายสิหาหยังเฮ็ดเอาล้อผลิตหนึ่งเขามันมาแซะ
อ่า
อืม
แห้ง
อืมอืมอืม
อ่า
แต่ว่าคุณยันนะผมต้องดันดินตรงนี้นะดิน
ค่ะนี่แหละนี่
นะ ดันคือตรงนั้นก่อนถมนั่นก่อน
ถ้าช่วงที่ยังไม่ได้ไปทำห้องครัวอะไรเนี่ยยายนางก็มาทำตรงนี้ก็ได้ไม่
อืม อืม
ไม่จำเป็นต้องอัน อันนี้ไปตักฝนทำกับข้าวก็ได้
ผู้นั้นยายก็ เฮ็ดอยู่หั่นน่ะมื้อเช้านี้
อืม
เออ
แต่ดินดินเราเอาดินเราต้องดันเนาะดันตรงนี้ไปเนาะ
ดันลูกเอา
เอานี่ชายก่อนเนาะใช่ไหม
อืม
เพราะว่าถ้าเขามาสองที่เขาจะไม่มาไง
คือตอนนี้ปัญหาของเราก็คือเรื่องดิน
เออปัญหาดินน่ะ ครับ
เดี๋ยวเราเราเราลองไปคุยกับเขาก่อน
ฮะ
เพราะว่าผมดูแล้วมันดันน่าจะยากอยู่
เดี๋ยว เดี๋ยว
เจ้าเจ้าคิดว่าจะดันตรงไหนมา
นี่แหละนี่เอาดีกว่านี่
ฮะแล้วตรงนี้ก็เป็นหลุมด้วยทีนี้นะ
อืม
อ๋อก็แล้วก็เขาเราก่อนใช่ไหมล่ะ
ถ้าสมมุติ
แต่มันมันถ้ามันหมดหน้าฝนมันก็ไม่ยากหรอกดินใช่ไหมล่ะ
ฮะ
ใช่ไหมหมดหน้าฝนแล้ว
ถ้ายังไงเอาลองลองออกความคิดเห็นเนี่ยเรื่องดิน
ถ้า อาจจะเพิ่มเป็นสามรถไปเลยแบบนี้
อืม
หรือไม่ก็ซีรถ
แล้วก็ดันเพิ่มไปเลยนะให้มันเป็นเต็มพื้นที่นี้ไปนั่มแล้วก็ไปพูนน้ำก็ลองไปคุยดูแต่ว่าเราจะไหวกับค่าใช้จ่ายตรงนั้นไหม
อืมเอา เออ เออทำ
หรือว่าเราจะขุดเอาเองให้รถมาดันนะ
คือ
เออ
เราก็ต้องปรึกษากันก่อน
คือตอนนี้
อ่า
ปัญหาของเราคือรถดันดินเนี่ยเราต้องการแค่ประมาณจริงๆเราอยากได้แค่คันเดียว
อ่า
คันเดียวคือพอ
ใช่
ใช่
แต่คันเดียวเนี่ยเขาไม่ไม่ เราก็เกรงใจเขา
โอ้โหมันไกลด้วยรถ
เขาไม่มาหรอก
แมคโครเขาเพื่อเสียเอาคืนนะลง
คือถ้าผมคิดนะเอาผมคิดคิดนะ
อืม
ว่าเอารถดันดีกว่าเสียประมาณห้าร้อยอ่ะใช่ไหม
อืม
อืม
ถ้าเราสั่งดินตรงนี้ให้ลุ่มก่อนเดี๋ยวหมดหน้าฝนก็รถเขาวิ่งขึ้นผ่านเขาไม่ยากแล้วดินอ่ะ
ก็ให้ทมทีหลังเออ
ใช่
อืม
คือถ้าเราสั่งดินใช่ไหม สองที่มันพันหนึ่งใช่ไหม
อ่า
ค่าดันอีก
อ่า
พันห้าเลยนะ
อ่า
อ่าจากที่เราจะเสียแค่ห้าร้อยอ่ะตอนนี้เราทำห้องน้ำให้เสร็จก่อน
อืมอืมอืมตรงนี้ก็โอเค
อืม
พอจะประหยัดกว่าเยอะ
ลองดูลองให้รถหารถมาดันดิน
เออ นี่เอานี่ดินเอาก็ไม่ใช่แค่ไม่เยอะไงก็ก็ให้มัน
ให้ให้ให้เอาดินจากตรงนี้ไปก่อน
อืม
อ๋อ
ดันดินจากตรงนี้ไปตรงนู้น
เกียร์ไปพุ่น
แล้วตรงนู้นนะ
พอนี้ นะ
ดันมานี่ได้ไหมหรือยังไง
ไม่เราจะไม่เอาไงมันมันจะเป็นหลุมเยอะตรงนั้นนะเอาตัวนี้ดีกว่าใกล้นี่
ฮะ
นี่เด้นี่ตัวนี้ก็ได้
มันมันมันจะพอไหวไหมตรงนี้นิดเดียวนี่
เออ เออนี่เอานี่เอานี่
นี่ตัวนี้ก็ได้
อืมให้มันได้ห้องน้ำมาก่อน
อืมนี่นี่กล้องนี่เนาะ
เพราะว่าดินที่จะจกให้ยายปี
เพราะถ้าหมดหน้าฝนปั๊บนี่รถเขาจะวิ่งเยอะขนาดนี้ไม่ยากหรอก
อ่า อนาคตก็
อ่า
เราสิต่อสิยังจังได้ง่ายอยู่
ใช่
เออ
ช่วงหน้าฝนรถเขาจะไม่วิ่งรถบรรทุกจะไม่วิ่งไงรถ
อ่า
แมคโครจะไม่ออกทำงานไง
ก็คือดินที่เราจะไปติดต่อเจ้าเดิมเนี่ย
ครับ
เนื่องด้วยแมคโครเขาอยู่อีกคนละที่หนึ่งกับที่
อืม
อ่า
จะจะจะจกดิน
นั่นแหละ
แล้วเราจะสั่งเขาแค่สองเที่ยวเขาต้องย้ายแมคโครมาจกให้เรา
อืม
อ่า
อืม
เราเสียเพลงอีก
ไว้ง่ายรถแมคโครเนี่ยเพื่อนเอาไปล้างเก็บไว้แล้ว
ใช่
นึกออกไหม
อืม
แมคโครอ่ะเพื่อนเอาไปล้างแล้วเก็บไว้
อืม
ในที่ที่หนึ่งอีกอยู่บ้านเพื่อนอยู่อีกหลังหนึ่งแ
ครับ
อืม
ต่ดินที่เพื่อนจะจกให้เราเนี่ยมันอยู่อีก อีกหมู่บ้านหนึ่งเพื่อนต้องย้ายรถแมคโคร
เออ ให้คน อืม
อืม
มาให้เราเพื่อสองคัน
คง
สองเที่ยวอ่ะมัน ถ้าเราไปขอเขาเขาก็อาจจะปฏิเสธเรายาก
ไง เออ
อืมแต่จริงๆเราไปเราถ่ายคลิปเขาก็อาจจะแบบมันปฏิเสธเรายากเราก็เกรงใจเขา
ใช่ ใช่นะครับผมคือ
เพราะ
อืม
เอาเอา
ฉะนั้นก็
นี่ไง นี่ได้ตัวนี้ได้
<coughs> ก็ดันไล่มาแต่ทางหน้าไปแล้วบัดนี้ทางข้างนี่แล้วนี่
เออ
นี่เหรอ
ดันเออดันไล่ไล่มา
เพราะว่าเราเราเออแต่ในขอบนี้ไปเนี่ยเราห่างบ้านหน่อยก็
ดันไล่มา แล้วก็ลองลองดันไล่มา
ทานเสาทานเสาไว้ได้อยู่
อืมอืมตามนั้นแหละเพราะว่า
เออให้มันได้ห้องน้ำก่อนหา
เอาแบบที่พี่ว่าพี่บ่าวว่าก็ได้อยู่
แล้วก็ประหยัดประหยัดด้วยแล้วก็ไม่เกรงใจเขาด้วยแล้วก็มัน
อืม อืม
นี่ไง
อืม
ก็คือเอาให้มันตั้งห้องน้ำได้ก่อน
นะใช่ไหมล่ะ เออ นั่นแหละ
อืม
ส่วนดินที่จะเอาไว้เดินเอาไว้อะไร
อืม
ค่อยหน้าแล้งมามีดินค่อยเอามาถม
ใช่
อืมอืม
ให้เขาเอามาถมปรับเพิ่มเอา
อืม
อ๋อ
อืมอืม
นะถ้าเขาไม่ไม่เพิ่มหรือว่าไม่ซื้อกันแล้วแต่เขา
เอออันนี้ก็ขุดได้เนี่ยขุดได้ขุด
อืม
ใช่ไหม
เราขุดช่วยกันก็ได้เนี่ยใช่ไหมน่า
อืมอืม มองได้เขาคุดได้เขาก็คุดไปเนาะ
แล้วก็ ใช่นะครับผมเราก็ น่าจะใช้ไม่เยอะแล้วน่าจะพออยู่ดินตรงนี้พออยู่
อืมอืม
งั้นวันนี้เราทำติดตั้งประตูเสร็จแล้วก็เคลียร์พื้นที่ตรงนี้
อ๋อเคลียร์สถานที่ให้ทำความสะอาดก่อน
แล้วก็ไปติดต่อรถ
อืมอืม
อืมจะดัน
รถดัน
อืม
เราเคลียร์ราคาก่อนตอนในห้าร้อยได้อยู่ห้าร้อยก็ไปเลย
ไปติดต่อแล้วก็เคลียร์
ห้าร้อยไม่ไปเดี๋ยวผมขับรถผมมาเอง
ฮะ
ตีราคา
<laughs> เราก็มีอยู่เลย
<laughs>
เออ
พี่ก็ขับรถพี่มาเลยทางนั้นน่ะจบง่ายดีกว่าจะได้ไม่ต้องไปหา
เอาเอาอย่างนี้
เออเอาดีกว่าเอาติ๊กเกอร์ผม
วุ่นวาย
เรา
มาดีกว่า
เราดันดินปุ๊บถ้าราคามันเกินห้าร้อยเอารถเจ้าดีกว่า
เออ โอเค
เอาเงินให้เจ้าห้าร้อยค่าน้ำมันไปแล้ว
โอเคนะ โอเคงั้นเออเดี๋ยว
อันนี้ดีไหม
มันดันแล้วมันถูกใจด้วย
ดีดี
เออ
เออเราทำตามใจเราด้วยไม่ต้องไปเออ
ถูกใจเราด้วย เออเดี๋ยวไปสั่งคนอื่นมันก็ยากอยู่นะเพราะว่าเอาเนื้อหันเนี่ยเจ้า
ใช่ใช่ อืม
ทุกคนเห็นว่าไงอ่ะ
เออเอาก็
หรือว่าไปติดต่อก่อนไหมหรือไง
เจ้าก็มีรถอยู่
ไม่จะติดต่อเพื่อเขาจะถูกกว่านี้ไงใช่ไหมอ่ะ
อ๋อเออเออเออลองดูก่อนลอง
ลองติดต่อ
เออ
ดูก่อน
ก่อนหรือว่าจะเอารถเจ้าเลย
ไม่เอาเอารถผมเลยดีกว่าอีหลาน
มันจบทีเดียวนะ
เออจะต้องติดต่อเสียเวลาเดี๋ยวเวลาขับขับมาเลยยก
เออ
เอาคันเล็กผมมา
เออวันไหนวันนี้หรือว่าอะไร
ทำไมวันนี้ไม่ไปวันนี้มันล้างก่อน
วันหลังนะ
วันนี้ไม่ทันแล้ววันนี้เพราะว่ามันเออ
เออเอาเอาเอาคันเล็กผมมา
เอาประตูก่อนวันนี้
เออ นะครับ
เออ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 ใช่ใช่
คันใหญ่เดี๋ยวมัน
เอางี้เอาเอาค่าน้ำมันห้าร้อยไปเติมรถเจ้าซะแล้วก็ขับมา
เออ ผมดูก่อนดูความเหมาะสมก่อนเตรียมมันไม่เคยห้าร้อยหรอกนะ
อ่าโอเค
อ๋ออาจจะร้อยเดียวก็ได้อาจจะร้อยเดียวสองร้อยก็ได้
ให้ห้าร้อยก็ดีค่าน้ำมัน
อะไรเมื่อกี้
ไม่
เออ
คือ
มันเราต้องกินน้ำมันใช่ไหมล่ะ
อย่าเติมน้ำมันหมดอะไรความหมายเรานะเหลือไว้จักร้อยนึงเติมคนนี้
เออ อาจจะไม่เติมก็ได้แล้วแต่ผม
ดูหน้าตาเหมือนมีน้ำมันค้างอยู่
เออ เออเอา
น้ำมันแบบนี้หรือเปล่าเนี่ยน้ำมันแบบนี้หรือเปล่า
เออ นี่นี่น้ำมันแบบนี้น้ำมันแบบนี้
พอกินขนมอ่ะเออเอาแค่ก่อนไม่ต้องติดต่อให้เสียเวลารถเราก็มีเนาะ
เออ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 ใช่ใช่ใช่
สรุปก็คือไม่ต้องไปติดต่อรถดันดิน
อืม
เออ
พี่บ่าวจะขับรถมันไกลอยู่นะไหวเหรอ
โอเค โอ้ยมันเขามีล้อให้วิ่งวิ่งได้หมดเลย
เออเมนเราอยู่
ไกลอยู่นะจากนี่ไปบ้านเจ้านะ
เออไม่ไกลไม่ไกลไม่ไกลไกลไหน
ไปแล้วเราไปแล้ว
ไหวเหรอ
ไม่จะไปหาเขาเราก็ลำบากกันเดี๋ยวคิดราคาเราก็ นี่นี่ใช่ไหมยาวันอืม
เดี๋ยวตกใจ
อืม
เออเอาโอเค
รถผมมีก็เดี๋ยวกลับมา
อืมตามนั้นแหละตามนั้นแหละเออเออ
อะไรก็ได้ช่วยอีกแรงนึง
เอฟซีน่าจะ เอฟ ซี น่าจะเห็นด้วยนะ น่าน่าจะเห็นด้วยเนาะ
นั่นแหละ ให้ผมได้ดีกว่ามั้ง
พรุ่งนี้ไหม
เออมีได้อยู่
พรุ่งนี้เราเอารถเจ้ามา
เออโอเค
เฮ้ยพรุ่งนี้วันอะไร
ปรับดินพรุ่งนี้ วันพระเหรอ
วันพระหรือเปล่า
พระ
พรุ่งนี้วันไหน
มันเข้าพรรษาวันไหน
ไม่รู้นะ
วันที่หนึ่งบ่ยังยังได้อยู่ยังได้อยู่ยังได้อยู่เตรียมการได้ก่อนอยู่ทางนั้นโอเค
เออ
ถ้างั้นวันนี้เราเคลียร์พื้นที่
อ่า
เราเคลียร์รถดันหมดเลย
ติดตั้งประตูแล้วก็ดัน
เราไม่เก็บไม้พวกนี้เอาก่อนเนี่ย
ใจเย็นมันต้องเก็บนั่งร้านเก็บอะไรอยู่ไม้เมยเก็บเอากลับด้วย
เอออ่าโอเคอ่าเออเออเก็บของกลับ
อืม
อ่า โอ้ไม้เราต้องตีแบบห้องน้ำก่อนเนาะยังเก็บกลับไม่ได้
อ่าไว้นี่ก่อนไว้นี่ก่อน
เออได้อยู่
เดี๋ยวเคลียร์ไม้ออกไปฝั่งโน้นก่อน
นั่งร้านเราก็ยังต้องใช้อยู่นะเราก่อเราเกิดเราอะไร
ก็ดีกว่าเดี๋ยว
พี่บ่าวเราดันดินจากข้างหลังมานี่อีกอีกเสริมอีกไหมเพราะต้นกล้วยมันต้องเอาออกนะผมว่า
เออไม่ยากเรารถเราไม่ยากหรอก อ๋อไม่กลัวเลยทุกคนนะไม่กลัวหรอก
ต้นกล้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เราไม่ไม่ยากรถเราเองกลัวเลยนะได้ตรง
ไม่เราดันดูก่อนมันไม่พอยังไงเดี๋ยวมันก็
เออเราเคลียร์ได้หมด
นี่หน่อยเองไม่เป็นไรหรอกอืม
อันนี้เหรอกองไปเนาะ
อืมพูดไล่จากข้างหน้ามาเลยนู่น
ใช่
นี่ข้างๆนี่เห็นไหมนี่เราไล่มาเลยนี่ข้างๆนี่ไล่มา
โอเค
แล้วพอหน้าแล้งมีดินมีอะไรเจ้าก็ค่อยให้เขา
เลยนี่กดมาเลยนี่ อืม
ใช่
ถมเอา
มันไม่ยากอ่ะหน้า
อืมอืม
เติมเอา
แรงมันรถรถดินเยอะรถดินเยอะหน้าแรงอ่ะหน้าฝนมันลำบากหน่อย
อืม
อืมประมาณนี้
รถดินมาเจ้าก็ถมเลยไม่ต้องไป่รอ
ใช
อืม
อะไรเงินมาก็ใส่ไว้ก่อน
อืม
ใช่
เลย
อืมอืม
สองเที่ยวสามเที่ยวพอแล้ว
ช่วงที่เห็นรถนะ
ถ้าถมเนี่ยมันน่าอยู่นะเนี่ยเนี่ย
อืม
ถ้าถมเนี่ยมันเป็นดินรุกรังแบบนี้เห็นไหมพอฝนตกปุ๊บมันมัน
เออ คุณยายนางก็สบายเลยอ่ะ
มันมันดีกว่าจะมองดูอย่างนั้นเห็นไหมดินอย่างนั้นมันไม่น่าเดินอ่ะใช่ไหมล่ะ
อืม มันแฉะเนาะดูนะฮะเอฟซี
อ่าแล้วใส่ดื้อไปด้วย
ข้างในนู่นนะครับ
ไอ้ดินดินที่บ้านเรามันดีหนึ่งมันมีแบบนี้หมดใช่ไหมเป็นแบบนี้เขาขายอ่ะที่เขาขายอ่ะแบบ
เออ ดินรุกรังเห็นไหม
เป็นเม็ดเป็นเม็ดเลย
ลูกรังนะครับเอฟ ซี
ใช่ถ้าเป็นดินแบบนั้นไม่มีใครซื้อ
ติดแฉะเนาะ
อืม
โอเคนะ เอฟ ซี นะก็สรุปเรื่อง ผมที่ห้องน้ำนะครับ
สรุปเราก็ไม่ได้ไปเอา
อืม
อ๋อ
ดิน
เราตกลงกันแบบนี้เนาะแบบที่เราคุยเมื่อกี้นี้นะครับเอฟ
พี่บ่าวน่าจะเสนอตั้งแต่อยู่บ้านเลยอะ
ซี ไม่แล้วแล้วก็เออเราไม่อยากเดี๋ยวเดี๋ยวเราเราอยากมันเราจะทำก็ไปดูมันเนาะใช่ไหมไง
เราเราเราเกรงใจเขาคุยกันแล้ว
ดูอยากทำเกินไปเหรอ
เออมันดูน่าเกลียดเหมือนกันนะใช่ไหมล่ะ
ประเด็นคือผมเข้าใจอ่ะหัวอกเจ้าของรถแมคโครเขาต้องย้ายแมคโครเพื่อจะมาเอาให้เราสองเที่ยว
เออ อืม นั่นแหละ
อืม
ครับผม
แค่เฉพาะรถแมคโครสตาร์ทเครื่องมัน
น้ำมันเขาก็
เออ
ก็ไม่ได้แล้วน้ำมันรถเขาน่ะ
หมดแล้ว
ย้ายรถเขาก็
เออ
ใช่ใช่ใช่
พันแล้วคนเนี่ย ใช่ไหมล่ะถ้าเราไม่ไปไม่ได้เราคลิปจอตรงนั้นหน้าเราอีก
เออ
เขาก็หน้างาน
เราไปไปถ่าย
อืม
เนาะ
พอดี
คลิป
อืมอืม
เลยพี่บ่าวได้คอนเทนต์ขับรถตามพี่บ่าว
เออได้
เอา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 
โอเคครับรอครับรอ
อืม
โอเคครับ
สวัสดีครับ
โอเคนะฮะเอฟ
ผมรอครับผม
ซี
ครับ
สรุปตามนี้นะฮะทุกท่านขอบคุณที่รับชมและเป็นกำลังใจให้ครับผมสวัสดีครับ
ครับผมหน้ารอครับหน้ารอ